ขย้อนอะไรขย่อนกบดูมันขย่อนกบ ดูมันขย่อนกบออกมา โอ้ยพี่น้องโอ้ยช้างงูขย่อนกบออกมา อุ้ยหาดูยากครับ เอามันขย่อนกบออกมามันเข้าไปกินกบ
ตรงต้นไม้นั้น
ดังดู
เฮ้งู
เด็ด งูกินปลาพี่น้อง โอนลบไปโอนลบ ให้น้องจับเด้อ
โอ้โหไม่เอา
ให้น้องจับเด้อ
กลัว
พี่น้อง นี่ครับ งูกินปลา มันเข้าไปกินปลาดูเฮ้ยมันอ้าปาก แต่บ้านเรียกว่า เอ้ามันขย้อน มันขย้อนขย้อนอะไรออกมา ขย้อนอะไรขย่อนกบดูมันขย่อนกบ ดูมันขย่อนกบออกมา โอ้ยพี่น้องโอ้ยช้างงูขย่อนกบออกมา อุ้ยหาดูยากครับ เอามันขย่อนกบออกมามันเข้าไปกินกบ เอ้ย มีหน้าเอ้ย กบเข้าไซครับ โอ้ยกบเข้าไซ มันขย้อนกบออกมาเลยครับงู
พ่อเจองูอยู่ตรงนั้นเหรอ
อยู่ตรงนั้นแหละตัวใหญ่
แต่ตัวนี้ตัวเล็ก
งูเหลือม อันนี้ไม่ใช่งูเหลือม โอเคพี่น้อง